กรุงเทพมหานครปลดเปลื้องเส้นทางสำหรับถวายพระบรมศพ กรุงเทพมหานครได้เผยแพร่ข้อมูลเส้นทางสำหรับประชาชน เพื่อเดินทางไปถวายพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงณศาลาสหทัยสมาคม ซึ่งเป็นข่าวสารสำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าถวาย และเป็นความรู้สำคัญที่ควรรู้ก่อนเดินทางมาดูกันว่าเส้นทางไปถวายพระบรมศพมีอะไรบ้าง และมีข้อมูลอะไรบ้างนะ เพจ Facebook หน้าพระลาน ได้เผยข้อมูลจากกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางสำหรับประชาชน เพื่อให้มีการเดินทางไปถวายพระบรมศพอย่างสะดวกและสบาย แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปหรือไม่ได้รับความสำคัญเท่าไหร่คือเส้นทางการออกจากศาลาที่มีการกำหนด ให้ออกทางประตูวิมานเทเวศเพื่อเดินทางต่อไปยังถนนมหาราช หรือออกสู่ถนนหน้าพระลานเพื่อไปยังถนนหน้าพระธาตุต่อไป และนี่เป็นส่วนที่ควรรู้ก่อนเดินทางไปถวายพระบรมศพคือเส้นทางการเข้าถวาย ซึ่งมีการกำหนดเส้นทางหลัก2เส้น ดังนี้ เส้นทางที่ 1 เริ่มจากบริเวณกลางสนามหลวง ฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และฝั่งศาลฎีกา ผ่านจุดบริการทางการแพทย์และจุดแจกอาหาร เข้าสู่จุดพักคอยจากนั้นลงอุโมงค์ทางลอดหน้าพระลานประตู 1 และขึ้นที่ประตู 3 เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ประตูมินพลัดพระบรมมหาราชวัง เส้นทางที่ 2 เริ่มจากจุดพักคอยบริเวณท่าช้างลงอุโมงค์มหาราช ประตู 2 และขึ้นที่ประตู 1 เพื่อมุ่งหน้าไปยังประตูมินพลัดเช่นเดียวกัน สำหรับเส้นทางออกก็มีการกำหนดให้ออกทางประตูวิมานเทเวศเพื่อเดินทางต่อไปยังถนนมหาราช หรือออกสู่ถนนหน้าพระลานเพื่อไปยังถนนหน้าพระธาตุต่อไป นี่คือข้อมูลสำคัญที่ควรรู้ก่อนเดินทางไปถวายพระบรมศพทำให้การเดินทางสะดวก และไม่เสียเวลาในการหาทางควรเตรียมตัวไปเดินทางกันเพื่อถวายพระบรมศพอย่างสมใจสมธรรม และนี่เป็นส่วนที่ควรพูดถึงอีกประการหนึ่งคือการเดินทางกลับที่มีการกำหนดเส้นทางออกจากศาลาซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้รับความสำคัญเท่าไหร่ แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญ เช่นกันทำให้การเดินทางกลับไปยังสถานที่ต้นทางสะดวก และไม่เสียเวลา คุณคิดอย่างไรกับข้อมูลนี้ คุณเคยไปถวายพระบรมศพแล้วหรือยัง มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับการจัดเส้นทางสำหรับถวายพระบรมศพ มาถามตอบกันในกลางคนรักการเดินทางและถวายพระบรมศพกันนะ